เอาละครับ คลิปนี้เราก็มาในเกมฟรีไม่ใช่ Free Fire ROV นะครับนะซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาแจก mod skin ROV แบบทุกตัวละครเลยทุก skin เลยเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามี skin อะไรบ้างเนาะสำหรับฮีโร่ตัวละคร ROV เนาะก็ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลย แต่จะดูทั้งหมดมันก็คงจะเสียเวลาเนาะก็เดี๋ยวเราดูเป็นแค่บางตัวดีกว่า เดี๋ยวไปดู Assassin ดีกว่านะ Assassin ก็จะเป็นไอริตัวนี้เลยเนาะโคตรสวยโอ้โหโคตรงามเลยนี่ก็ดูเอานะ สำหรับคนที่อยากเล่นแบบไม่ต้องเติมนะอื่นนี่ก็เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยว่าจะสวยแค่ไหนเนาะในเกมเนาะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วเนาะเดี๋ยวเราขออัพตัวนี้ก่อน ก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิธีสอนลงสอนแบบละเอียดเลยเนาะก็ดูคลิปใต้ล่างคลิปเลยเนาะก็จะทิ้งไว้ให้เนาะ วิธีลงวิธีดาวน์โหลดอะไรเงี้ยนะก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เปิดเอฟเฟกต์ cooldown เลยนะอมตะไปเลย ไม่รู้ว่าไอ้นี่เปล่านี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ผมก็ไม่ได้เล่น ROV นานเท่าไหร่นะเอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่เห็นปะ โคตรสวยนี่นะ ก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าเสียงคีย์บอร์ดดังก็ต้องขอไปแล้วเนาะ นี่เห็นปะก็จะเป็นตัวอะไรอะไรวะตัวอะไรวะเนี่ย โลมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับไอ้นี่เนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันบ้างเนาะ โอเคต่อมาก็จะเป็นเรียวมะนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเรียวมะก็จะเป็นตัวนี้เลยสำหรับ skin ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว อะไรวะ คอสมอสหรือเปล่าอุลตร้าแมนคอสมอสนะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวนี่ตัวเป็นตัวนี้นะนี่ตัวไม่ใช่ตัวนี้ดีเอ้า เอาใหม่ นี่ตัวนี้ตัวสุดท้ายเลยนะก็จะเป็นตัวที่เท่าไหร่วะเนี่ยนับไม่ทันนะก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ตัวนี้เนาะอุลตร้าแมนคอสมอสเนี่ยนะ ก็นี่ ก็จะตัวนี้เนาะ เปิดมานึกว่าเป็นตัวผู้หญิงที่ไหนได้เป็นคอสมอสนะ นี่ก็ เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยเนาะ อุลตร้าแมนคอสมอสเนาะ เดี๋ยวเรามาดู skin effect กันเลยเนาะนี่ เดี๋ยวขอเปิดอมตะก่อน อมตะปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันปุ๊บนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นประมาณนี้เนาะเอฟเฟกต์เนาะก็สวยเอาเรื่องเลยไม่ต้องเติมด้วยเนาะ เรียวมาก็จะเป็นการ พุ่งไปข้างหน้าแต่ว่าถอยหลังอะไรวะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเรียวมาเนาะสำหรับคนที่ชอบเล่นสาย assassin ก็แนะนำเลยเรียวมาเนาะนี่ ดู พุ่งอะไรเนี่ยเอฟเฟกต์ อย่างสวยอ่ะนี่ ประมาณนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันบ้างเนาะก็มีประมาณนี้เลย อย่างสวยอ่ะ โห ปึ๊บ ปึ๊บไปดูตัวอื่นกันบ้างเนาะ โอเคต่อมาก็จะเป็นคลิกแน็กเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนี่ก็จะเป็นคลิกแน็กตัวนี้เลยเนาะก็จะเป็น อะไรสักอย่าง AIC 2000 เท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้นี่ก็จะเป็นตัวนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวอื่นกันบ้างเนาะตัวอื่นก็จะเป็น Assassin เหมือนกัน ไปดูลิงกัน สำหรับลิงก็จะเป็นตัวนี้เนาะลิงก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นตัวที่ อยู่อันดับสุดท้ายเลยเนี่ย ไม่ใช่อันดับสุดท้ายสิตัวที่ นี่เลยเนาะ ก็จะเป็นร่างนี้ เดี๋ยวเราไปทดลองดูเอฟเฟกต์กันเลยเนาะไปดูเอฟเฟกต์ลิง ตัวใหม่กัน อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันลิงตัวนี้เพิ่งเคยเห็นวันนี้แหละนะ โอเคนี่เรามาอยู่ในเกมแล้วเนาะเดี๋ยวใช้ skill ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะเป็นน้ำแข็งอะไรสักอย่างเนี่ยนะ นี่ เป็นประมาณนี้เลย ปึ๊บอ๋อเอฟเฟกต์ skin มาพร้อมเอฟเฟกต์ครบนะครับนะก็ สมบูรณ์ทุกประการเนาะนี่ ก็ประมาณนี้ ปึ๊บ ตบ ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ เล่น rank เล่นอะไรได้นะไม่หลุดไม่โดนแบนด้วยเนาะ ไม่มีหลุดไม่มีโดนแบนไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะนะก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นบ้างนะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นนาคอสนะนาคอสก็จะเป็นร่างอันตัวนี้เนาะนี่ร่างตัวนี้เลย <coughs> skin ร่างนี้ก็อยู่ ตัวที่เท่าไหร่เอ่ย ก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหม ใช่ตัวนี้จริงๆด้วยเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยทดลองเล่นกันหน่อยว่า skill เปลี่ยนหรือเปล่า เนาะ โอเคเอฟเฟกต์นาคอสจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะก็สวยเลยเนาะก็เป็นเอฟเฟกต์ตัวละครตัวนี้เนาะ skin ตัวนี้นี่ เห็นปะโอ้โหอย่างสวยอะเนี่ย นะสวยมากเลยก็ไม่ต้องเติมนะครับนะก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเนาะ ก็สำหรับวิธีการลงเนี่ยก็จะทิ้งไว้เหมือนกันเนาะสอนลงแบบละเอียดเลยก็ไปดูคลิปนั้นได้เลยดูจบทำเป็นแน่นอนแต่ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันเนาะ <laughs> นะ ก็นาคอสก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลยอย่างเท่อย่างแจ่มอย่างสวยเนี่ยไม่รู้พูดอะไรแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันบ้างเนาะ โอเค ในส่วนของAssassin ก็ขอไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูพวก carry พวก fighter อะไรพวกนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู carry กันบ้างเนาะ carry มีตัวอะไรบ้างเนี่ยที่มันเท่ๆเนี่ย ก็จะเป็น YO นะครับ YO ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ตัวนี้เลยเนาะ นี่ตัวนี้เนาะ โอเค ก็ตัวนี้ทุกคนก็น่าจะเคยใช้กันแล้วเนาะสำหรับ mod skin RoV Violet เนาะนี่ Violet เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตัวไหนที่เขาเล่นเห็นว่ายอนใช่ไหม ยอนไม่รู้ว่าเล่นหรือเปล่า ยอนก็จะเป็นตัวนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่ เก่าแล้วนะมันเก่าแล้ว นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่เห็นปะ
As gentle as the forest.
โอ้โห กุมโลกไว้แล้วพังพินาศดับศูนย์แต่กระจัดกระจายเป็นไงโคตรเท่โอ้โหตัวนี้ครับ นะเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill เลย skill ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่ประมาณนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ร่างอย่างสวยเลยอะ ร่างอย่างเท่อะตัวเนี้ย ปึ๊บ สวยสวยสวยก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอ้โห พุ่งปึ๊บปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราไปดูคนตัวอื่น carry ตัว เทลดูเทลเป็นยังไงเทลก็จะเป็นตัวนี้เลยเนาะนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลย สำหรับใครที่อยากดูนะครับก็สามารถโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้ แล้วก็ ทำตามคลิปนั้นวิธีการลงเนาะก็เดี๋ยวมันเล่นกันดูเอาเนาะก็จะดูทั้งหมดมันก็คงจะเสียเวลาเนาะก็เราดูเป็นรายตัวไปแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวน้ำแข็ง นี้รู้สึกว่าจะบั๊กนะเดี๋ยวค่อยแก้เลย นะ เฮ้ยไม่บั๊กไม่บั๊กไม่บั๊กนะครับนะไม่บั๊ก โอเค ถ้าตัวไหนบั๊กก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะก็จะแก้ไขให้เนาะ ก็นี่ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันบ้าง
Give me wisdom
นี่ก็จะเป็นร่างนี้เนาะ
to see the truth.
skin ร่างนี้เลย ใครที่อยากดูมากกว่านี้ก็ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ
Relax, it was just a joke.
นี่ อย่างเท่ โลกิ สวยมากเลยตัวนี้ เท่นะเท่ เก็บประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราดูพวกไอ้นี่กันบ้างเนี่ยตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ตัวนี้ ผมก็ไม่เคยเล่นหรอกตัวนี้นะ นี่อย่างเท่ดาบคู่ครับผม ดูตัวใหม่ดิ ตัวใหม่มาเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็น ลิปโป้โปโป้หรือเปล่า โอ้ก็จะเป็นร่างหุ่นยนต์นะ อันนี้ ส่วนนี้ก็เป็นร่างนี้ ไม่ค่อยสวยนะตัวเด่นๆนี่ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะจะสวยเฉพาะตัวที่มันมาใหม่อะไรเงี้ยนะ นี่เหรอ นี่ก็จะเป็นตัวนี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะก็ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิธีการสอนลงสอนโหลดเนี่ยใต้คลิปเลยครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ ก็ใครที่อยากได้ตัวอะไรก็จะพยายาม ลงให้นะครับนะจะลงให้เนาะ ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Time to meet your maker. Hey, stop running around. Time to meet your maker. Hey, stop running around. Look out!